สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลักษณะของนาคบำเพ็ญนะคะ นาคที่บำเพ็ญบารมีมานะคะ เต็มแล้วนะคะ แล้วก็มาเกิดเนี่ยจะเป็นลักษณะเช่นไรบ้าง เสด็จพ่อเพชรทรงเมตตาสอนเรื่องนี้ไว้ว่าก็คือจะเป็นนาคราชที่เป็นคล้ายๆกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ คือพร้อมบวชนะคะ จิตใจในฝักใฝ่กับการบวชมากๆนะคะ มันแบบบารมีมันเต็มพร้อมแล้วก็จะศึกษา คือไม่ได้สนใจทางโลกอะไรมากเท่าไหร่แล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้ค่อยคิดเรื่องมีแฟนนะคะ ไม่ได้ค่อยคิดเรื่องทำมาหากิน คืออยากบวชอย่างเดียว นะคะ อยากบวชอย่างเดียว อันนี้คือบารมีเต็มที่แล้ว บางคนถ้าบารมี แก่จริงๆเลยเนี่ยจะได้บวชนะคะ ได้บวชเป็นเณรตั้งแต่เด็ก คือครองพรหมจรรย์ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบารมียังไม่ได้แก่กล้าพอขนาดนั้น แต่จิตใจมันฝักใฝ่ทางการบวชนะคะ แต่ว่าดัน เหมือนกับยังไงอะคะ ก็อยู่ในทางโลกโลกอย่างเงี้ย ก็จะครองพรหมจรรย์ได้ง่ายนะคะ ครองพรหมจรรย์ได้ง่าย เรื่องราคะจะไม่ค่อยเร่าร้อนเท่าไหร่นะคะ จะไม่ค่อยอยากมีแฟน จะไม่ได้เหงาอยากมีแฟน แต่อยากหาที่หาจิตใจให้สงบนะคะ ทำงานเสร็จกลับบ้านสงบ ทำงานเสร็จกลับบ้านหาเวลาปฏิบัติเนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของนาคบำเพ็ญมาเกิดนะคะ ก็จะปฏิบัติได้โดยง่าย เข้าใจพระธรรมได้โดยง่ายนะคะ เพราะบำเพ็ญบารมีมาเต็มที่แล้ว เวลาที่มันจะมาฟัง เวลาที่ใจจะมาฟังอะไรนะคะ ที่เป็นความรู้ในองค์ประกอบในการมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยจะแตกฉานนะคะ จะแตกฉานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของพญานาคที่บำเพ็ญมาเกิดนะคะ ก็จะดูง่ายๆหน่อย ดูง่ายๆหน่อย ไม่เหมือน นาคสายอื่นนะคะ พญานาคสายอื่นก็เราไม่รู้นะคะ การแสวงหาการบำเพ็ญอะไรของเขามามีมากน้อยมาสะสมมามากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าพญานาคนี่ก็กิเลสแรงเหมือนกันนะคะ กิเลสแรง รักโลภโกรธหลงแรง รักพวกพ้อง อารมณ์โทสะอะไรเงี้ย บันดาลโทสะอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างกิเลสชัดเจนหน่อย แต่ถ้านาคบำเพ็ญคืออบรมมาดีแล้วนะคะ ก็จะปฏิบัติง่ายค่ะ ก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนวิทยาทานดีๆจากเสด็จพ่อเพชรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ใครชอบธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเพื่อเป็นกำลังใจพี่มินด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง TikTok นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ